เราจะพาน้องๆนะครับน้องๆแบบว่าขอกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ยักษ์ครับทำไมไม่ถ่ายรถในบ้านให้ดูหน่อยวันนี้มาจะพามาเดินดูเลยว่ามีรถอะไรบ้างเราจะไปแบบว่าดูแบบชิลๆเลยนะครับผมแบบชิลๆเลยนะครับผมก็รถประจำตำแหน่งของพี่ยักษ์ก็จะเป็นนี่ครับ คันแดงนะครับผมก็เป็นรถไว้จ่ายตลาดของจริงนะครับทุกคนแล้วก็คือวันนี้พี่ยักษ์จะมาเคลียร์ประเด็นไอ้นี่น้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ยักษ์ R1 ไหนบอกว่าพี่ยักษ์ขายแล้วแต่ยัง R1 ยังเห็นทุกคลิปยังอยู่เหมือนเดิมพี่ยักษ์จะมาบอกเลยคือ โอเคครับทุกคนก็ต้องขอ โอ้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 แม่งเอ้ยกระดูกลั่นเอา สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว ใครวะสันขวานยักษ์นะครับวันนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่บรรยากาศเช้าๆอากาศดีๆนะครับที่บ้านพื้นที่800ไร่ของผมเองนะฮะวันนี้นะครับทุกคนก็เราจะพาน้องๆนะครับน้องๆแบบว่าขอกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ยักษ์ครับทำไมไม่ถ่ายรถในบ้านให้ดูหน่อยวันนี้มาจะพามาเดินดูเลยว่ามีรถอะไรบ้างเราจะไปแบบว่าดูแบบชิลๆเลยนะครับผมแบบชิลๆเลยนะครับผมก็จะมีรถนะครับส่วนรถยนต์ก็จะมีนะครับนี่ฟอร์ดนะครับผมมีฟอร์ด2คัน นะครับผมคันหนึ่งก็ เป็นรถของแม่พี่เต๋านะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นรถของแม่พี่นะครับผมคันขาวนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็รถประจำตำแหน่งของพี่ยักษ์ก็จะเป็นนี่ครับ คันแดงนะครับผมก็เป็นรถไว้จ่ายตลาดของจริงนะครับทุกคนแล้วก็มีเวฟ 110i นะครับผม 110i ก็เอาไว้ลุยครับผมคันนี้นะฮะ ลุยป่าลุยดงไม่เคยล้างสักทีนะครับทุกคนก็ แล้วก็จะมี D-Max 4 ประตูนะครับ 1.9 นะครับผมแล้วก็ มีโม่งน้อยนะครับผม นี่โม่งน้อยแล้วก็ ในโกดังนะครับผมในโกดังมีอะไรนะครับผมก็จะมีบักเชฟนะครับทุกคน เห็นไหมนี่คือบักเชฟบักเชฟจะจอดสงบนิ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่ยักษ์ก็ทำเดิมแล้วไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับแล้วก็ของเนี่ยอยู่ในเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่าเอาของมาวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูดิว่าเราไม่ได้ติดเครื่องมัน5 เดือนแล้วมันจะติดหรือเปล่า โอ้โหเกือบไม่ติดอะทุกคนแต่สเต็ปคันนี้ก็คือยังเดิมๆอยู่นะบักเชฟยังเดิมๆทุกอย่างเลยนะ แต่ว่ากล่องยังไม่ remap นะครับผมก็ยังดูยังแบบว่ามัน มีควันอยู่นะ ก็ยังมีควันอยู่นะทุกคนก็แบบว่า ยังมีหัวฉีดยังอยู่แล้วก็ map นะครับนี่ก็เป็นเรือก็ไม่ได้ติดมา นานแล้วนะครับทุกคนดูจากสภาพผ้าคลุมนะครับไม่ได้ลงน้ำมานานมากเดี๋ยวตอนนี้จะลองเอากุญแจใส่แล้วก็สตาร์ทเครื่องดูซิว่ามันจะติดหรือเปล่าคือแบบว่ามันอยู่นานอ่ะทุกคน จอดนานแล้วไม่ได้ลงน้ำสักทีนะครับไม่รู้บางทีกูก็ไม่รู้ว่ากูซื้อมาทำเหี้ยอะไรนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ควันขึ้นนะ หรือว่าติดนะทุกคน ซีโดนเป็นระบบเรือที่แบบว่าติดบนนี้ได้เพราะว่ามีหม้อน้ำนะทุกคนมันมีหม้อน้ำมันไม่ได้ดูดน้ำแบบแต่ก่อนแล้วสามารถติดบนนี้ได้ ถือว่าโอเค คือหลักๆแล้วนะครับพี่น้องผู้ชมครับทุกคนคือวันนี้พี่ยักษ์จะมาเคลียร์ประเด็นไอ้นี่น้องๆถามกันเข้ามาเยอะว่าพี่ยักษ์ R1 ไหนบอกว่าพี่ยักษ์ขายแล้วแต่ยัง R1 ยังเห็นทุกคลิปยังอยู่เหมือนเดิมพี่ยักษ์จะมาบอกเลยคือวันนี้นะครับทุกคนเจ้า R1 คนที่จะซื้อเขาก็แบบว่าเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แบบว่าโตๆกันแล้วพี่ยักษ์ก็แบบว่าวัดลูกแบบว่านักเลงก็คือเราไม่ได้มัดจำตกลงกันว่าจะซื้อให้พี่ยักษ์หารถขนส่งให้ทุกอย่างคือโปรไฟล์ดีอะครับผมโปรไฟล์ดีแล้วก็มีความที่เป็นผู้ใหญ่นะครับผมเราไม่คิดว่าเขาจะมาลองงแงงนะครับผมเราก็เลยไม่ได้ขายก็ตกลงกันทุกอย่างว่าราคาเท่านี้เท่านี้หารถส่งเท่านี้เท่านี้ตกลงกันทุกอย่างแล้ววันที่จะส่งรถนะครับทุกคนมาบอกว่าแม่ต้องใช้เงินพ่อต้องใช้เงินลูกต้องใช้เงินส้นตีนนะครับผมก็ช่างแม่งนะครับแต่วันนี้นะครับพี่ยักษ์บอกเลยว่าเจ้า R1 พี่ยักษ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปไหนคือจอดนิ่งๆขนาดจอดอะไรก็เติมตลอดนะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วคือไม่เอาก็ไม่ต้องเอาแล้วครับผมเพราะว่าอะไรรถผมก็300,000 กว่าอยู่แล้วนะครับค่าตกแต่งนะครับก็ประมาณนี้นี่ครับอะไรเรามีอะไรบ้างวันนี้เรามาใส่ก็คือเป็นชุดเกียร์โยงครับทุกคนเห็นไหมเป็นไงชุดเกียร์โยงชุดนี้นะครับผมเป็นชุด Limited Edition นะครับผมของ Light Tech นะครับผมข้างนี้ด้วยเนี่ยข้างนี้ด้วยนะสวยปะ ไม่ค่อยอยากจะแอคหรอกครับทุกคนคือรถจอดเฉยๆอะครับบอกแต่งคือบางทีแม่งบอกว่ากูแม่งเดือดร้อนพี่ยักษ์เดือดร้อนเหรอพี่ยักษ์ขายรถอย่างเงี้ยฝากถึงคนที่จะซื้อรถกูด้วยนะล่าสุดนี้ก็แบบว่าอยากได้รถกูแต่ใจไม่ใจนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้วนะครับผมก็เนี่ยดูราคานะครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับเกียร์โยงชุดนี้นะครับผมเนี่ยเป็นไงเกียร์โยงชุดนี้นะครับเป็น Limited Edition นะครับสีดำน้ำเงินนะครับผม Yamaha R1 นะฮะทุกคนก็ไม่ค่อยเยอะหรอก 36,000ดูราคาชัดๆนะครับ 36,000นะครับผมก็เกียร์เฉยๆอ่ะก็อยากซื้อมาใส่อ่ะแล้วทำไมแล้วทีนี้ก็จะมีอีเน่านะครับผมอีเน่านี่ไม่รู้ว่าจอดนานขนาดนี้จะติดหรือเปล่าอีเน่านี่เอาไว้ในสุดเลยนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้วิ่งสักทีอะครับเขาบอกว่าเขาจะวิ่งด้วยเขาก็ยังไม่วิ่งสักทีนะครับผมก็รถไอเกมก็ยังไม่เสร็จนะครับ
อยู่ข้างหลัง
แบตไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้วคือเรียบร้อย แดดนะครับผมติดไหม
ติดครับ
ติดใช่ไหมโอ้เอาดูดิ เป็นไง อยากให้แบบทำสองหว่าวิ่งปะ
น้ำมันหมดแล้วครับ
คือแต่ตอนนี้บอกเลยว่าพี่ยักษ์ขี่ไปโรงเรียนตั้งแต่โอ้หลายปีแล้ว ทำไมพี่ยักษ์เรียนป .4 ป .5 พี่ยักษ์ขี่ไปโรงเรียน เฮ้ย ระบบฮัทระบบฮัท ระบบฮัท ลวดรัดลวดฮัทลวดฮัท บอกเลยว่าแสบแก้วหูระเบิดดากมาก ที่ติดเครื่องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไล่ยุง แล้วทีนี้น้องๆถามกันเข้ามาว่า CB 650คันนี้ของใครมันอยู่บ้านกูก็ของกูนี่แหละครับน้องๆแต่ว่าคัน CB คันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ได้ค่อยได้ขี่แต่ก่อนก็ไม่รู้อ่ะเห็นราคามันตกนะครับราคามันตกราคามันดาวเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบว่าเราอ่ะอยากมีเราก็ตอนนั้นเรายังไม่มีตัวพันเราก็โอ้ขี่แม่งขี่นินจา650ก็อยากได้ CB 650เพราะเราเป็นรถ4สูบอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกตัดสินใจที่ซื้อนะครับผมซื้อมาไว้ซื้อมาจอดเฉยๆเนี่ยติดไหมไม่รู้เนี่ย ติดครับทุกคน รถจอดนานแล้วติด เอา ได้สตาร์ทค้างจริงเลยทุกคน ได้สตาร์ทค้างเป็นไงตอนนี้ไฟไม่มาแล้วทุกคน หลับไปแล้วพังไปแล้ว ตั้งมันก็เดี๋ยวค่อยทำทีเดียวนะครับผมรถจอดนานมันจะเป็นอย่างนี้ส่วนR1นะครับผมก็ติดเครื่องได้ปกติเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเอาไปซัดมาใส่เกียร์โยงมาปุ๊บก็ซัดมาเลย สตาร์ทไปสตาร์ทมาแม่งเอ้ยควันกรุ๊บเลยอะทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ซ่านะครับผมตอนนี้รออะไรนะครับผมรออะไรแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองแคมชามหัวฉีดเลื่อนนะครับผมแล้วก็ชุดหลัง open นะครับผมตอนนี้รออะไรอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้อัปเดตส่วนเจ้า X-Max ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็แบบว่าแรงเหมือนเดิมอะครับทุกคนก็มันแรงเหมือนเดิมนะครับรถแรงมันก็ต้องจอดไว้ล่าสุดไปแดกไอ้ชามแม่งอยู่ไม่ได้รื้อเครื่องถอดเครื่องทำรถมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับผมตอนนี้แบบว่าโดนแดกนะครับผมท้ายพายุอะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกอริลล่านะครับผมกอริลล่ารถยังไม่หมดนะอยู่บ้านสจมีอีกนะอันนี้ก็เป็นกอริลล่านะครับผมส่วนนี่ก็จะเป็นเจ้ามังกี้นะฮะมังกี้จากที่แบบว่าแขนขาดไปเมื่อกี้นะครับผม แขนขาดไปเมื่อกี้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวติดให้ฟัง D85 เป็นอย่างนี้ ถ้ามันได้ติดแล้วคือมันติดยาวทุกคน ก็ อนาคตนะครับน้องๆก็แบบว่ามีความฝันอันเล็กๆนะครับว่าเราจะทำโรงกลึงหรือร้านอะไรนะครับในนี้นะครับเพื่อจะแบบว่าซ่อมรถเราเองแล้วก็ รับงานจากรถน้องๆมาทำด้วยนะครับผมแบบว่าใครอยากเอารถมาทำกับพี่ยักษ์ก็เอามาทำได้นะครับในนี้อาจจะมีโรงกลึงเล็กๆนะครับผมอนาคตนะครับไม่ได้แบบว่าไม่ใช่ว่าเร็วๆนี้นะครับกูต้องขอหาเก็บตังค์สักนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ถ้าน้องๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมกดแชร์เยอะให้เป็นกำลังใจพี่ยักษ์เนี่ย มันก็จะแบบว่าชิวๆแล้วก็แบบว่าได้อาจจะมีตังมีสปอนเซอร์เข้าเยอะๆมากมายก็จะอาจเราจะได้มีโรงกลึงให้เห็นนะครับทุกคน อันนี้ลูกยังไม่ได้ run-in เลยนะเพิ่งแบบว่าทำเสร็จนะครับทุกคน เจ็บมือชิบหายเลยรถเที่ยอะไรไม่รู้ประกอบเองด้วยอะแรงอะเนี่ยอันนี้เคาน์เตอร์เปลี่ยนท่อมาใหม่เป็นท่อโบ้สวนดอกไม้ นะครับผม หอบสัสๆหอบแบบมันเหนื่อยอะทุกคน เป็นไงคันเร่งโคตรเบา ก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมแอปไปเล่นเกมที่ @bn99 และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับผม @sj1112 นะครับที่ขายผลิตภัณฑ์ของพวกเราอยู่นะครับผมสจนัมเบอร์วันวันนี้นะครับผมเรามีอุปกรณ์ตกแต่งเข้ามาเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับผมน็อตกึ่งมือน็อตชุดเวฟ125มีครบเซตเลยนะครับทุกคนสามารถ add เข้าไปซื้อได้เลยนะครับที่ @sj1112 มีแอดนำหน้านะคนน้ำมันเครื่องเข้าแล้วนะครับผมน้ำยาขจัดคราบเข้าแล้วนะครับผมแล้วก็น็อตกึ่งมือนะครับแล้วก็พวกฝาครอบถังสจน้ำวันเข้าแล้วนะครับไปซื้อได้เลยนะทุกคนก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้พี่ยักษ์บอกเลยว่าต้องขอขอบคุณน้องๆมากนะครับที่รับชมจนจบคลิปใครที่รับชมจนจบคลิปกูก็ขอ ขอบคุณนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับก็ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ยักษ์จะทำเป็นหรือฟอร์ซ่านะครับผมอะไรเราอาจจะมานะครับผมก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายรักทุกคนนะ